สวัสดีครับ เช้าวันนี้พาเดินชมบรรยากาศภายในสวน ช่วงเวลา2 โมงเช้า ชมธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้นนี้ไม้ปลูก เป็นไม้พยุงความสูงประมาณ3 เมตรถึงง่ามกิ่งใหญ่ กำลังเจริญเติบโต ต้นนี้ไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติ จำพวกไม้ยูคา ไม้มะค่าแต้ หลากหลายสายพันธุ์ ฝั่งนี้เป็นช่วงกลางของสวน เดินชมขึ้นไปด้านบน ไม้ยูคา สวยสมบูรณ์มาก ต้นเล็กต้นใหญ่คละกันไป กำลังเจริญเติบโต ไม้มะค่า ต้นนี้ไม้ปลูก เป็นไม้พยุง ช่วงฤดูหนาวหรือใบไม้ร่วง ใบไผ่ที่กำลังผลัดใบแก่ทิ้ง ร่วงลงดิน ปลวกเขาก็จะมากัดกินใบไผ่เป็นปุ๋ยชั้นดี ต้นนี้ไม้มะค่า ถึงช่วงกลางของสวนแล้ว เดินเข้าไปด้านใน ไม้ประดู่ ไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติ ขอบคุณครับที่รับชม